สวัสดีเช้าวันที่ 30 เมษายน 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนหลังจบนัดล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลการแข่งขันเป็นแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับพีทีประจวบ FC ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี 59 คะแนน อันดับ 2 แบงคอกยูไนเต็ด 54 คะแนน อันดับ 3 การท่าเรือ FC 49 คะแนน อันดับ 4 BG ปทุม 42 คะแนน และอันดับ 5 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่มี 40 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล AFC U23 เอเชียนคัพ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขัน รอบรองชนะเลิศกันไป 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นอุซเบกิสถานเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 2-0 และผลอีกคู่เป็นญี่ปุ่น เอาชนะอิรักไปได้ 2-0 เช่นกันครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นเจโนเปิดบ้านเอาชนะกายารีไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งหลังจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุดทำให้เจโนเก็บเพิ่มเป็น 42 คะแนนและยังคงรั้งอันดับ 12 ของตารางคะแนนต่อไป ส่วนกายารียังคงรั้งอันดับ 14 ของตารางโดยมี 32 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลาลีก้าสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลการแข่งขันเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้ด้วยสกอร์ 4-2 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนลาลีก้าสเปนกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นเรอัลมาดริดที่มี 84 คะแนน อันดับ 2 บาร์เซโลนามี 73 คะแนน อันดับ 3 คิโรนา 71 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติโกมาดริด 64 คะแนน และอันดับ 5 แอตเลติกบิลเบาที่มี 58 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่มี 97 คะแนน และได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเป็นที่แน่นอนแล้ว ตามมาด้วยอันดับ 2 ลีดยูไนเต็ด 90 คะแนน อันดับ 3 อิปสวิชทาวน์ 90 คะแนน อันดับ 4 เซาท์แฮมป์ตัน 84 คะแนน และอันดับ 5 เป็นนอริชซิตี้ที่มี 73 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นฟาเรนเซ่บุกไปเอาชนะเอสเตรล่าอามาดอราไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีอัปเดตผลการแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นฟาติคารากุมรัก เอาชนะอันตันยาสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้ฟาติคารากุมรักขยับขึ้นมารั้งอันดับ 15 ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนน ส่วนอันตันยาสปอร์ยังคงรั้งอันดับ 10 ของตาราง โดยมี 45 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาซึ่งวันนี้มีเกมของกลุ่มลุ้นแชมป์ลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลการแข่งขันเป็นซิกเคบอกเอาชนะ FC มิดทิวแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกากันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นบรอนบี้ที่มี 56 คะแนน อันดับ 2 FC โคเปนเฮเกน 52 คะแนน อันดับ 3 FC มิดทิวแลนด์ 52 คะแนน อันดับ 4 นอร์ทเจลลัน 50 คะแนน อันดับ 5 อาฮุต 38 คะแนน และอันดับ 6 เป็นซิกเคบอกที่มี 32 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโรมาเนียลีกาวัน ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ คู่แรกเป็นปิโตรลุนโปรเอสตี้แพ้โบโตชานีไป 1-2 และราปิดบูคาเรสต์แพ้ CS ไครโอวาไปด้วยสกอร์ 1-2 เช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นมิรานเดส เอาชนะเรซซิ่งเดอเฟอร์เราไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นเลกาเนส ที่มี 64 คะแนน อันดับ 2 เรอัลบายาโดลิด 64 คะแนน อันดับ 3 เออิบา 61 คะแนน อันดับ 4 เอสปันยอล 60 คะแนน และอันดับ 5 เป็นเอลเช่ที่มี 58 คะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ คู่แรกเป็นยองอูเทรคแพ้เดนฮากไป0-2 และ FC เอมเมนเอาชนะเฮลมอนสปอร์ตไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นวิลเลมทเวที่มี 75 คะแนน อันดับ 2 โรดา JC 72 คะแนน อันดับ 3 โกรนิงเกน 71 คะแนน อันดับ 4 ดอร์เรส 67 คะแนน และอันดับ 5 เป็นเดนฮากที่มี 62 คะแนนครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงแข่งขันกันในค่ำคืนนี้กันครับ โดยเราจะเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งคืนนี้จะมีเกมรอบรองชนะเลิศลงแข่งขันกัน 1 คู่ โดยจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด ซึ่งคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 02:00 ตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งคืนนี้จะเป็นการพบกันของโคเวนทรีซิตี้จะพบกับทางอิปสวิชทาวน์ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มลงเล่นเวลาตี 2ตรงครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลลีกาโปรโปรตุเกสกันครับ ซึ่งคืนนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกัน1คู่ โดยจะเป็นปากอสเดอเฟเรราจะเปิดบ้านพบกับ AVS ฟุตบอลซาซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 1:45 นาทีครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ